สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสอนเทคนิคการร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ เทคนิคแรกเลยนะคะ การร้องเพลงลูกทุ่งก็จะต้องร้องให้ชัดถ้อยชัดคำนะคะ ลงเสียงหนักเสียงเบาให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่างที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือรูปปากของการร้องเพลงนะคะ เพราะถ้ารูปปากของเราไม่ถูกต้อง เสียงก็จะออกมาไม่ชัดค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการร้องเพลงลูกทุ่งจะต้องใช้รูปปากแบบไหนนะคะ รูปปากในการร้องเพลงนะคะ ก็มี 5 เสียงนะคะ เสียงแรกเลยนะคะก็คือเสียง A ค่ะ เสียงที่ 2 ก็คือเสียง U ค่ะ เสียงที่ 3 ก็คือเสียง O ค่ะ เสียงที่ 4 ก็คือเสียง E ค่ะ และเสียงที่ 5 ก็คือเสียง R ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่เสียงแรกเลยนะคะ เสียงแรกนะคะ A ค่ะ ทำตามนะคะ A ค่ะ คำที่ 2 ค่ะ U ค่ะ ทำปากให้ถูกต้องนะคะ U ค่ะ คำที่ 3 ค่ะ E ค่ะ ทำปากแบบนี้นะคะ E ค่ะ คำที่ 4 นะคะ O ค่ะ ทำปากเป็นวงกลมนะคะ O คำที่ 5 นะคะ R ค่ะ ทำปากกว้างๆนะคะ R ค่ะ การที่เราทำรูปปากไม่ถูกต้องนะคะ จะทำให้การร้องเพลงของเราเนี่ยด้อยลงด้วยนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ